สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาตามหาผองเพื่อนที่หายไปกันดีกว่านะครับจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคน ไปกันเลยวู้ฮู้ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยเราต้องตามหาม็อบเพื่อนเราต่างๆนานาที่หายไปนะนี่ไงเราเจอแล้วหนึ่งตัวโอ้โหเป็นตัวอะไรล่ะเนี่ยสตีฟน่าจะสนุกนะเนี่ยได้ลองเก็บสิเด็กน้อยได้เลยได้เลยมาฟึบอุ้ยเจ้ากระต่ายโอ้โหอย่างเท่เลยเจอกระต่ายตัวแรกแล้วด้วยสิโอ้โหวันแมวเงาคืออะไรเนี่ยแคทแนปหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะเด็กน้อยเป็นด้านมืดนะโอ้โหของเจ้ากระต่ายหรือเปล่าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดเลยนี่ไงแคทแนปโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีไอเด็กน้อยฉันกำลังตามหาผองเพื่อนที่หายไปโอเคเพื่อนสวัสดีครับยินดีที่รู้จักนะครับได้เลยเด็กน้อยฉันจะไปตามหาเพื่อนต่อแล้วล่ะได้เลยเจอกันครับ
Nope. Nope.
ไหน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 ฟึบ reset กลับมาร่างเดิมก่อนเลยแล้วก็ตามหากันต่อเลยดีกว่าว้าวว้าวว้าวเหมือนจะหาเจอแล้วหนึ่งจุดนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยดูหน่อยซิว่าเป็นตัวอะไรกันได้เลยใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไหนเรามาดูกันก่อนตัวที่สองคือตัวอะไรล่ะเนี่ยมนุษย์เงาโอ้โหเจ้าเงาตัวอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเป็นหมีหรือเปล่าเหมือนหมีเลยเด็กน้อยแต่เราไม่รู้ว่าตัวอะไรเลยล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยอย่างเจ๋งเลยอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสวยงามมากด้วยนะใช่เลยใช่เลยอย่างเจ๋งเลยปิ้วกับร่างเดิมก่อนเลยตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดว้าวว้าวว้าวมีให้เก็บเต็มไปหมดเลยเก็บเลยปึ้งโอ้โหนี่ไงแคทแนปเราเจอแล้วสุดยอดไปเลยแปลงร่างกันเลยดีกว่าไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ไงเจอแล้ววู้ฮู้แปลงร่างเลยติดตั้งก่อนเลยครับวู้ฮู้นี่ไงเจ้า แคทแนปสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสวยสุดยอดไปเลยล่ะสวัสดีนะฉันแคทแนปเองยินดีที่ได้รู้จักนะได้เลยได้เลยเราไปตามหาเพื่อนคนอื่นกันดีกว่าว้าวตรงนี้ก็เจออีกแล้วมองจากไกลๆก็เจอแล้วล่ะสุดยอดไปเลยตัวเราหาได้เยอะจริงๆใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหนี่เป็นแคทแนปปีศาจโอ้โหน่ากลัวจริง
Oh my god. Nope.
ของจริงเลยอะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแปลงร่างกันดีกว่าโอ้โหดูดิทุกคนฟันแหลมเลยอย่างเท่เลยอะใช่แล้วล่ะน่ากลัวไหมล่ะเด็กน้อยฉันจะมองตาคนที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe แล้วฉันจะกินด้วยโอ้โหโหดจริงสวัสดีเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันกำลังตามหาแคทแนปตัวนี้อยู่พอดีเลยอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อนข้างหลังต้นไม้ได้เลยลาก่อนนะได้เลยครับไว้เจอกันครับวู้ฮู้ไหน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 มาตามหากันต่อเลยดีกว่าว้าวว้าวเจอเพื่อนด้วยเต็มไปหมดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมีเพื่อนเล่นเยอะนะใช่เลยสตีฟลุยกันเลยตัวนี้ก็มีให้เก็บอีกแล้วโอ้โหเจ๋งมากมาเริ่มเก็บกันเลยดีกว่าโอ้โหตรงนี้ตัวอะไรล่ะเนี่ยกระต่ายอุ้ยกระต่ายไฟฟ้าโอ้โหอย่างเท่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันเท่สุดยอดไปเลยนะใช่เลยลองใส่กันดีกว่าโอ้โหดูดิทุกคนตาสีเขียวซะด้วยว้าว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 อย่างเท่เลยสุดยอดไปเลยนะดอมเพื่อนได้ไหมสวัสดีเจ้าพิกกี้พิกกี้สวัสดีเด็กน้อยฉันเปลี่ยนร่างเป็นแคทแนปแล้วล่ะสวัสดีนะแคทแนปสวัสดีเด็กน้อยไปตามหาผองเพื่อนกันดีกว่าได้เลยไปด้วยกันนะโอ้โหตรงข้างบนนี้ก็น่าจะมีให้เก็บหรือเปล่าเนี่ยว้าวมีให้เก็บทั้งสองตัวแน่เก็บก่อนเลยว้าวโอ้โห อะไรล่ะเนี่ยด้านมืดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไหนลองดูหน่อยอย่างเท่เลยมีขาแมงมุมข้างหลังซะด้วยว้าวแมงมุมคิกคินโอ้โหอย่างเท่เลยใช่หรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนวู้ฮู้โอ้อย่างเท่เหมือนกันตรงนี้ก็เท่มากเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอย่างเท่สุดยอดไปเลยล่ะเก็บตัวต่อไปกันดีกว่าโอ้โหช้างว้าว
Nope.
elephant โอ้โหใช่แล้วล่ะเด็กน้อยจะเป็นช้างเองนะโว้วแปลงร่างกันเลยแบบนี้เลยช้างตัวใหญ่โตมโหฬารเลยสวัสดีครับสวัสดีเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยเราเข้าห้องนี้ก่อนได้ไหมไหนห้องนี้ก็มีให้เก็บโอ้โหเจ้าช้างอีกแล้วโดนจับด้วยแบบนี้โอ้โหขอดูหน่อยช้างมีโซ่เต็มตัวเลยโอ้โหน่าจะโดนจับมาแน่ๆเลย
Nope. Oh my God.
ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะใช่เลยใช่เลยโอ้โหตาเป็นรูปกากบาทตัว X ซะด้วยใช่แล้วน่าสุดยอดเลยเป็นความเท่ของฉันเองโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้ก็มีให้เก็บว้าวตัวอะไรเนี่ย
Nope.
Dog Day หรือเปล่าเด็กน้อยไหนดูหน่อยใช่หรือเปล่าใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นตัวอะไรบ้างนี่ไงป๊อปปี้ว้าวอย่างเท่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันบ๊อบบี้เองนะโอ้โหอย่างเท่เลยเท่สุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมีให้เก็บอีกแล้วล่ะตรงนี้ก็เก็บเลยแคทแนปที่มีโซ่ติดอยู่ว้าวว้าวได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วนี่ไงตรงนี้ตัวใหม่ซะด้วยอย่างเจ๋งเลยอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันแคทแนปเองนะโดนจับด้วยสุดยอดไหมล่ะสุดยอดไปเลยตรงนี้ก็มีให้เก็บอีกแล้วเก็บกันเลยว้าวกระต่ายโดนจับมัดโซ่โอ้โหอย่างเท่เลยตุ๊กตายตัวนี้อย่างเจ๋งเลยอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันเจ๋งมากโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่านว่าอะไรเนี่ย Obby โอ้โห Obby ที่ถูกลูกโซ่โอ้โห Obby ที่ถูกลูกโซ่โว้วโว้วมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันมีไฟฟ้าด้วยนะสุดยอดไปเลยตรงนี้ก็พิกกี้พิกกี้โอ้โหอย่างเท่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยและแปลงร่างเป็นตัวชั้นซีโอ้โหเจ้าหมูอุดอูดใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันเป็นหมูเองนะยินดีที่รู้จักนะเด็กน้อยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้เลยปึ๊บกลับร่างเดิมก่อนเลยแล้วมองหาดีกว่าว่าเราจะไปทางไหนดีครับทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเราต้องตามหาให้เยอะที่สุดนะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยโอ้โหในบ้านนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดแอบอยู่ตรงนี้เนียนมาก
Nope.
ว้าวเจ้ากระต่ายน้อยโอ้โหอย่างเท่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหสุดยอดเลยนะฉัน Dog Day เองโอ้ โห Dog Day สุดยอดเลยสวัสดีนะ
Oh my God.
Dog Day สวัสดีเด็กน้อยตามหาเพื่อนเราคนอื่นต่อไปดีกว่านะได้เลยได้เลยไปตามหากันเลยดีกว่าว้าวว้าวน่าจะมีแอบในป่าเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตามหากันเลยได้เลยได้เลยไหนขอลองวิ่งหาแถวนี้ดูหน่อยซิอาจจะมีก็ได้นะเหมือนเห็นแวบๆใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็มองเห็นนะนี่ไงเจอแล้วล่ะสุดยอดไปเลยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหนั่งได้ด้วยเจ๋งเลยเก็บเลยปึ้งโอ้โหเจ้าพิกกี้พิกกี้ในด้านมืดแน่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะใช่เลยใช่เลยตามหากันตั้งนานเนี่ยกว่าจะเจอในที่สุดก็เจอจนได้
Nope.
ใช่แล้วล่ะฉันก็ตามหาแกเหมือนกันนะเด็กน้อยนี่ไงไหนขอแปลงร่างหน่อยโอ้โหเจ้าพิกกี้พิกกี้ในร่างมืดโอ้โหด้านมืดซะด้วยน่ากลัวจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตามหาเพื่อนตัวอื่นดีกว่า ได้เลยตามหาให้ได้เยอะที่สุดนะโว้วโว้ไปกันเลยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งจุดได้เจอแล้วยังไงก็ได้เจอแน่นอนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเก็บเลยนะโอ้โหเจ้ากระต่ายไม่ใช่กระต่ายเด็กน้อยเป็นหมีโอ้โหอย่างเท่เลยหมีโดนโซ่ติดโอ้โหอย่างเจ๋งนี่ไงตัวนี้เลยโอ้โหดูดิทุกคนมีควันสีดำรอบตัวด้วยอย่างเจ๋งเลย อะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยสตีฟดีเลยไปหาตัวอื่นกันดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยเราต้องตามหาในป่าใหญ่นี้แหละน่าจะเจออีกเยอะแยะเลยล่ะได้เลยได้เลยมาลองตามหากันดีกว่าโว้โหนี่ไงเจอแล้วโอ้โหอยู่ไกลๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปวู้ฮู้ตามเลยอุ้นลุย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 นี่ไงตรงนี้แล้วเก็บเลยปึ้งโอ้โหเจ้าอะไรล่ะเนี่ยแคทแนปน่ะโอ้โหแคทแนปกาแล็กซี่หรือเปล่าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหอย่างเท่เลยทุกคนแคทแนปกาแล็กซี่ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยอย่างเจ๋งเลยอะเจ๋งสุดๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหตรงนั้นก็มีให้เก็บอีกแล้วไปเก็บกันเลยมามามาโอ้โหเราต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยคนไหนที่เก็บได้เยอะสุดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเราอาจจะหลงลืมไปคอมเมนต์บอกกันได้นะได้เลย
Oh my god. Nope.
elephant มีฟันแหลมโอ้โหช้างฟันแหลมซะด้วยใช่แล้วล่ะช้างปีศาจชั่วร้ายนะโอ้โหโหดจริงโอ้โหอย่างเท่เลยโหดมากด้วยโอ้โหอย่างเจ๋งเลยกระโดดด้วยจึ๊กจึ๊กจึ๊กพื้นดินต้องสะเทือนพื้นดินต้องสะเทือนตึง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 เด็กน้อยเราไปแปลงร่างเป็นตัวอื่นกันดีกว่าได้เลยไปตามหากันดีกว่าน่าจะมีแถวนี้นะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตามหากันเลยได้เลยนี่ไงอุ้ยเหมือนจะเห็นตรงนั้นอยู่แวบๆเห็นอีกแล้วโอ้โหเยี่ยมในที่สุดแล้วก็หาได้เจออีกแล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยพี่ปาโอนี่สุดยอดจังเลยแน่นอนอยู่แล้วพี่ปาโอก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเจ๋งสุดนะใครที่ดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าสนุกหรือเปล่า
Nope.
Dog Day ล่ามโซ่ด้วยโว้วอย่างเจ๋งเลยนี่ไง Dog Day ไหนขอลองดูหน่อยโว้วโว้วเจ๋งสุดเจ๋งสุดตามหาตัวอื่นกันดีกว่าใช่ละเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะต้นไม้ที่นี่ก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะทำให้เราสับสนน่ะ
Nope.
กลางคืนจะมีหมอกนะสิทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลยล่ะน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเหมือนกระต่ายกับเต่าเลยนะไม่เหมือนกันเลยมันเหมือนกันยังไงล่ะสตีฟไหนนี่มั่วแล้วใช้เวลาลุยกันแล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปเลยตามหากันอีกไหนไหนไหนอุ้ยนี่ไงเจออีกแล้วสุดยอดไปเลยในป่าดงโว้วตัวอะไรล่ะเนี่ยขอลองดูหน่อยซิโอ้โหเขาน่าจะเขียนไว้นะเนี่ยคิกคินโอ้โหเจอแล้วคิกคินตัวแบบนี้นี่เองใช่แล้วล่ะเขาเขียนว่าคิกคินนะใช่หรือเปล่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะได้เลยได้เลยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เรามาตามหาตัวอื่นกันดีกว่าโว้ว
Oh my god.
ฉันว่าเราลองหยุดมองรอบๆดีกว่านะอาจจะสวยงามก็ได้ขึ้นที่สูงกันดีกว่าได้เลยได้เลยอาจจะมองเห็นหลายตัวหน่อยนะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยจัดไปเลยโว้วโอ้โหดูดิทุกคนในป่านี้น่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีไฟก็ไม่มีอะไรมองเห็นเลยล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะสตีฟใช่เลยเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยจัดไปไปตามหาตัวอื่นกันดีกว่านี่ไงเจออีกแล้วหลังบ้าน ว้าวว้าวของจริงเลยใช่แล้วล่ะเรามันของจริงเราเจอรัวๆเลยล่ะเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยอย่างเจ๋งเลยอ่ะเราปีนขึ้นหลังคาบ้านได้ไหมเนี่ยไม่ได้เราเด็กน้อยอย่ามั่วสิได้เลยได้เลยวีตัวอะไรล่ะเนี่ยอย่างเท่เลยเจ๋งสุดโอ้โหไหนขอลองดูหน่อยข้าวโพดคั่วโอ้โหข้าวโพดคั่วชื่อข้าวโพดคั่วด้วยใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าชื่ออะไรนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะวู้ฮู้ไหนไหนไหนอย่างเท่เลยอย่างเท่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราตามหากันต่อดีกว่าได้เลยน่าจะได้เพื่อนเยอะกว่านี้นะเด็กน้อยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยน่าจะได้เพื่อนเยอะกว่านี้นะใช่เลยใช่เลยลุยกันเลยนะโว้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 ไหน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 ขอลองตามหาดูหน่อยซิในป่าใหญ่นี้มีหรือเปล่านะน่าจะมีนะเนี่ยแถวนี้น่าจะมีนะนี่ไงเจอแล้ววู้ฮู้เราก็เจอจนได้เราสุดยอดของจริงนี่ไง
Nope. Nope.
Dog Day ในร่างของฟันแหลม
Nope.
โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยปีศาจ Dog Day โอ้โหน่ากลัวจริงมีฟันแหลมแล้วก็มีตาโอ้โหสีแดงก่ำเลยโหดจริงอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันโหดมากนะยินดีที่รู้จักนะเด็กน้อยฉัน
Oh my God.
Dog Day ในร่างปีศาจโอ้โหโหดจริงลาก่อนครับเรากลับมาร่างเดิมเลยโอเคดีกว่านะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว